สวัสดีครับเอามาติดตาม ช่างเสิร์ช ดูอาการเจ้าสมบัติยากันต่อนะครับ JO8C ครับคันนี้ครับ ตอนนี้คืออาการ ของเครื่องยนต์นะครับเดินไม่ เสมอครับเดินพับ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  JO8C J1 ก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
เรากำลังจะเช็ควาล์ว
เช็ควาล์ว
แรงอัด
ตัวนี้เห็นว่ามีเปียกใช่ไหม
ครับใช่
สูบไหนครับ
สูบสาม
สูบ3สูบ1ก็มีหน่อยๆใช่ไหม
ใช่สูบสามมันเยอะ
สูบ3เยอะ
ครับ
สูบ4สูบ5สูบ6แห้ง
แห้ง ตัวนี้หนึ่งสองสามแห้ง
จริงๆแล้วตรงนี้มันต้องแห้งนี่
แห้งครับอย่างนี้
ตรง ID เนี่ย
ครับ
นี่ครับ สูบ6แห้งดีครับสูบ5
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
สี่ห้าหก
สูบไหนสูบ1สูบ2 กันแน่นี่
นี่ นี่
ฮะ
นี่
อ๋ออยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ไล่ข้างหน้าเลยแหละ
อ๋อ
ถ้าจะไล่มาจากนี้เมื่อก็ไล่จากนี้หนึ่งสองสามแล้วไล่นี่มันก็จะข้างหน้าไล่จากข้างหน้าไป
ครับ นี่สูบ3มีเปียกหน่อย ก็เบื้องต้นเอาหัวฉีดไปเช็คดูแล้วนะครับไม่เป็นไร แต่เอาไปแค่อันเดียวไหม
ครับก็ลองดูว่ามันเป็นตัวเดียวก็เลยเอาตัวเดียวไปก่อน
อ๋อมันเป็นที่สูบ3นี่
ตอนแรกมันเปิดน้ำมันแล้วมันคือถ้าเปิด หัวฉีดตัวอื่นอ่ะคือเดินเครื่องมันจะเดินไม่เรียบ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเปิด ตัวสูบสามคือก็เครื่องเดินปกติเหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าปล่อยเราปล่อยน้ำมันสูบอื่นเนี่ยเครื่องมันจะโหลดมันจะดับ
เปิด มันจะดับ
ใช่
แต่พอเปิดสูบ3
ไม่เป็นไรครับเดินไปอย่างนั้นแหละ
เดินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็เลยว่าสันนิษฐานก็เลยว่าเราเอาหัวฉีดตัวสูบสามลองไปดูว่า
ครับ
แรงอัดมันนี่ไหมถ้ามัน ไปไม่ได้ก็คือตัวลูกปั๊มเนี่ยแรงอัดดันปั๊มอาจจะ ไม่เสมอกับเขาอาจจะมีสึกมีอาการสึก
สูบไหน
สูบสามเนี่ยลูกปั๊มนะ
ลูกปั๊มก็ต้องสูบ3เหมือนกันนี่
ใช่ ลูกสูบสามเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ คือตอนนี้โทรไปถามช่างปั๊มแล้วเขาบอกว่าเช็คดูพวก
ครับครับ
ข้างบนก่อนเบื้องต้น
ได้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 นี่กำลังจะเช็ควาล์วดูก่อน
ครับ บอกว่าไล่ดูจากสเต็ปบนก่อน
ครับ แต่มันมี นี่แหละมันมีน้ำมันเครื่องมันไหล มัน
อืม
สูบเดียวนี่แหละ
ครับ เปียกเนาะ
ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรแบบนี้
มันมีหนึ่งก็คือบางทีอาจจะวาล์วรั่วหรือซีลหมวกวาล์วรั่ว
อืม
พอดีกำลังอัดวาล์วมันปิดไม่สนิทพอปิดไม่สนิทปุ๊บ
ครับ
แรงอัดมันดันแล้ว มันไม่ระเบิดนี่มันระเบิดดันออกคืนแถมจะระบายไปท่อไอเสีย
อ๋อ
มันจะระบายมาท่อไอดีด้วย
ครับ อ๋อ
คือแบบมันต้องเปิดปิดอันหนึ่งน่ะเปิดอันหนึ่งแล้วมันต้องดันไปอันหนึ่ง
อ่า ครับ
พอมันปิดอันหนึ่งปุ๊บมันทีนี้มันปุ๊บมันดันปุ๊บมันดันออกมาทั้งสองทางเนี่ยมันดันทั้งไทยดีไทยเสียก็เลยทำให้กำลังตก
อืม อืม
เอาหมุนได้ยัง จังหวะมันได้ยัง
ใช่
นี่จังหวะสูบเลย
สามไปสี่
สี่ เนี่ย ตัวแรก ถ้าลงกลึงที่เขาทำอ่ะพอมันทำเสร็จปุ๊บมันจะมีเครื่องอัดลมตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
พอมันอัดลมปุ๊บมันรู้เลยว่าถ้าวาล์วมันรั่วมันก็ ลมมันก็จะออกมันก็เขาจะรู้แต่พอ
ผมเอา ไปทำอยู่ตัวเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปทำบ่าวาล์วใหม่อยู่ ครับเปลี่ยนหมดเลยเด้เปลี่ยนวาล์วหมดเลย
นั่นแหละ
ครับเปลี่ยนทั้งหลอดวาล์วทั้งวาล์วอะไรเปลี่ยนหมด
แล้วตัวนี้แหละหนึ่งพวกมันดูดแรงแล้วบางทีถ้ากรองไม่สะอาด
อืม
มันก็ถ้าเราไม่ขยันเป่ากรองก็
ครับ
โอกาส เพราะเครื่องมันแรง
อืม
การดูดมันจะ พวกดินทรายละเอียดมัน ทำให้การสึกหรอของแหวน
ครับ
ง่าย พอถ้อยอันนี้มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
อืม
ส่วนมากสังเกตเลยว่าเครื่องอ่ะ มันจะสูบสามสูบสี่อ่ะมันจะสึกก่อนเขา
อืม
เพราะมันหนึ่งมันดูดจากตัวอากาศปุ๊บมันจะเข้า
ครับ
มันโดยตรงแรกแล้วมันก็ค่อยขยาย
อ๋อ
อย่างพวกเครื่องเทอร์โบเนี่ยอันตรายมากนะครับไม่ขยันเป่าครับ
อันตรายใช่ไหม ทุกวันนี้ก็ทำกองแก้วไปข้างบนหลังคาหมดแล้ว ไม่มีฝุ่นหรอก
ตอนนั้น งั้นมันก็โอเค แต่การดูดแรงอัดมันจะเพิ่ม
ตัวนี้มันมีบอกของมันนี่
ตัวนี้
ขนาดในการตั้งวาล์วเครื่องตัวนี้
มีอยู่
อ๋อ แดดร้อนมากเลยครับโอ้ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ต่อไปช่างต้องทำ
ทำแอร์
ตู้กระจก ใส่แอร์แล้ว
ใส่แอร์ทำไง
<laughs>
ทำไมต้องเอาไอ้นั้นนะพัดลมไอน้ำ
อืม วันนี้มีแต่ลมร้อนเลยอ่ะ
ใช่ เปิดน้ำใส่
ช่างเมื่อกี้เขาบอกให้ดูอะไรวะให้ดูตัวนั้นอะอะไรนะ
กระเดื่องวาล์วนั่นแหละ
ไอตัวกระลิ่งบ่
นั่นแหละลูกเบี้ยวพอลูกเบี้ยว
ใช่ไหม เออนั่นแหละ เขาบอก
คนนี้
มันเกี่ยวเหมือนกัน
เกี่ยว
ใช่ไหม
ถ้ามันสึกเยอะก็
อ่า
มันก็แล้วก็ตั้งตัวนี้หาแหละ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งวาล์วนี่แหละหา
ตั้งวาล์วหา
ใช่
อ๋อ
ก็คือถ้าตัวลูกเบี้ยวมันสึกเยอะ เราก็จะตั้งตัวนี้
ครับ
ให้ต่ำให้มันยันขึ้นใช่ให้มัน
ตั้งให้ต่ำ อืม
ถ้าตัวลูกเบี้ยว มันอยู่สูงเราก็ไม่ต้องตั้งเยอะ
ครับ ถ้ามันยังสมบูรณ์ดี
นอกจากลูกเบี้ยวเป็นเพลามันเป็นตามดเลยลูกนี้มันกลิ้งมันหลวม
อ่า แล้วไอ้ลูกที่จับนั่นนะถ้าเป็นตามดล่ะ เป็นไรไหม
มันเสียงดัง
ไม่ไอ้ที่จับเนี่ยไอ้ตัวฝั่งเนี้ยครับ
ตัวนี้น่ะ นั่นแหละเนี่ยตัวนี้มันก็เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยน
อ่า อ๋อมันมีเปลี่ยนเหรอ
นี่
รู้สึกว่ามันมีตามดอยู่นะเนี่ยสูบสามอ่ะ สูบสามเออตัวนั้นหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่
มันมีหน่อยอยู่ แต่หน่อยนึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
นอกจากจะมันกินจนแบบเป็นร่องมันเป็นร่องเลยอ่ะเป็นร่องตัวนี้
ครับ อันนี้คือดูกับตาเลยดูกับตาเปล่าแล้วยังไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่
ขนาดนี้ยังถือว่าสวยอยู่
เช็ด ใช่ไม่ได้เลย
อ๋อ
มันไม่สะดุดไม่
ครับ นี่ครับอาการเครื่องเดินไม่เสมอ ต้องวิจัยครับ ไล่จากเบาไปหนักเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
มันจะเบาไปหาหนัก
ไล่จากเบาไปหาหนัก ช่างปั๊มเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าซ่อมอ่ะซ่อมเป็นบางตัวนะ
ใช่
อยู่ประมาณ 5-6 พันเอง
ครับนั่นแหละนี่แหละแต่นี่คือตัวเดียวเขาไปขึ้นพอไปขึ้นแท่นปุ๊บเขาจะรู้ว่ามันจ่ายน้ำมันอ่ะมันจ่ายน้ำมันไม่เสมอกัน
เนี่ย ครับ ครับ ครับ
แรงอัดมันจะไม่เสมอกัน
อืม
แรงอัดไม่เสมอกัน
อืม
พอตัว5ตัวนี้หน้าแรงอัด น่าจะ เท่ากันหรือว่า
เออตัวนั้นรวมเยอะแล้วนะ
ไอ้ห้า ไม่เป็นไร
นี่
จังหวะห่างมันกระแทกกันนี่แหละ เยอะไม่ได้มันเยอะมันก็ ตั้งมันก็ยัน
อ๋อ
ชนหัวลูกสูบ
รู้สึกว่าตัวนี้ตั้งยากจัง
ฮะ
นั่นไม่เข้าเลย
เข้ามันแต่ว่ามันไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคล้ายๆมันเป็น ตาเหลือกถ้าเรายัดไม่เสมอมันก็ มันเอียง
เหรอ
ตัวนี้มันบิดได้
ครับ
ก็นั้นตั้งกับลูกเบี้ยวเลย ตั้งกับตรงนี้
ตั้งตัวนี้แหละ
มันก็ดีเลย
พอดี
อ่ะหมุน
นี่ลูกชายคนโตวะ
คนที่สอง
คนที่สอง คนโตไปไหน
คนโตลูกสาว
อ๋อ
นี่ทหาร ปลดจากทหารมา
อันนี้นี่สูบไหนนี่
เมื่อกี้สูบสี่ ต่อไป 4 2เอื้อนขึ้น
เมื่อกี้ตั้งไว้สูบไหนแล้ว
สูบสี่
วาล์วห่างมันทำให้เป็นไร ท่านเสิร์ช
วาล์วห่างทำให้เครื่อง ดังไม่เพราะเครื่องไม่มีแรงกำลังอัดไม่ดี
อ๋อ
ปิดเปิดไม่ตรงจังหวะมัน
เกี่ยวเหมือนกัน ครับ
สอง ถ้าสมมติว่าลูกเบี้ยวมันอยู่ตรงกลาง เราก็ตั้งนี่อย่างนี้ตั้งได้เลยเนี่ย ตั้งได้เลย
อืม
ถ้าเป็นเครื่องสูบปุ๊บถ้าวาล์วห่างปุ๊บในจังหวะกำลังอัดมันข้ามแล้วมันจะดันออกท่อไอดีอ่ะดังป๊บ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 เลยนะ
ครับ
ดังตุ๊บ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 อากาศมันดันออกอ่ะ
อะไรนะ เครื่องอะไร
ไม่ทุกอย่างนะถ้าวาล์วมันห่างเยอะนะ
บอ
ครับ มันจะดันออกท่อไอดี
อืม อันนั้นก็โอเคนะแน่นไหมนะ ห่างไหม
ไม่
ไม่
พอดีไหม
โอเค จะมา
นี่ตัวนี้แหละห่าง <coughs> ห่างบอก
หา
ล็อกแค่นี้มันไม่คลายเหรอ
ไม่คา
ฮะ เออเนาะ
มันไม่ได้หมุนกระแทกเหมือนน็อตก้านเลยมันแค่ ขึ้นลงขึ้นลงมันก็อยู่เฉยๆของมัน
อ๋อ
แล้วตัวนี้มันขันปุ๊บมันขันมันล็อกแน่นดีนะ
ครับ การตั้งนี้ ต้องดึงตัวนั้นให้ออกได้เลยใช่ไหม
มันพอดี
ถ้าดึงออกไม่ได้คือแน่นเกิน
แน่นเกิน
อ๋อ
มันจะดันวาล์วนี่ครับ
ครับ มิลเดียวก็มีผลบ่ ฮะ
โอ้ผมมิลมันเยอะนะ
ฮะ
อันนี้
เยอะนะ
เยอะเลย
อันนี้แบบ ย่อยเองละเอียดกว่านั้นอีก
มันละเอียดกว่านั้นอีก
นี่นะ
มิลเป็นมิลเนี่ย
อันนี้อะไร
เขาเรียกว่าเป็น ไอ เป็นไอโอไซส์ของมันอ่ะเป็น
อันนี้นะ ไอที่เสียบเสียบนี่บางกว่า1
เป็น
มิลใช่ไหม
ใช่มันเป็นเบอร์มันเป็นระดับ เป็นส่วนเป็นอัตราส่วนอ่ะ
อ๋อ ต้องช่างเท่านั้นถึงจะรู้เนาะ
เหมือนพวกไมโครพวกนี้นะมาวัด มันจะมีส่วน เศษส่วนเป็น พวกนี้ต้องเรียนไอ้วิทย์คณิตอะ
บ่
อัตราส่วน
อืม นี่นี่
เหมือนช่างกลพวกนี้ช่างกลึงช่างอะไรเนี่ยพวกเกียร์ข้อเนี่ยมันจะเป็น O size ก็จะ
ครับ
วัด ไมโครวัดเสร็จแล้วก็ มาวัดตำแหน่งว่าทำยังไงจะได้ O size จาก O size standard
อ่า
มา O size 10 O size 20 O size 30วัด
ครับ
เจียร์ มันจะได้ O size 10ไปเจียร์ เกิน ลดมาอีกเป็น O size <laughs> O size 30อย่างเงี้ยนะ
อื ม อืม
เกียร์ต้องวัดเป๊ะๆสมมติว่าข้อวัดตอนแรกแล้วได้ O size 10
ครับ
แล้วไปเกิด ไปวัดตำแหน่งเจียร์ รวม มันก็ต้องจาก O size 10มันก็ไม่ได้ก็ต้อง O size 20มันก็ต้องเพิ่มไซส์อีกเพิ่ม
อืม
ข้อเหวี่ยงก็ยิ่งเล็กลง
ครับ
ถ้าเราคำนวณไม่ถูกก็มีโอกาสผิดเหมือนกันช่างกลึงเหมือนกันหมดแหละ
อืม
บางทีวัดตอนแรกวัดตำแหน่งว่าจะได้ <laughs> ไปมันหลวม แต่ก่อนพวกช่างเขาละเอียดนะก็ให้เอาก้านเอาอะไรไป พอเจียเสร็จปุ๊บ เขาจะให้เอาก้านเนี่ยใส่ช่องใส่ชาร์ปแล้วก็อัดให้แน่น
อ่า
เช็ค นั่นเลยสมัยก่อน